หืมมันเสียงหยังล่ะ เอา ลมวิววิว โอ้โหมือก็เย็นเย็น สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลก ตอนนี้กำลังย่างอยู่ในดงหิมะค่ะพี่น้องคะ เออมาสำรวจ ดงหิมะป่าเห็ดหิมะ โอ้ยป่าหิมะ ป่าเห็ด เน็ตอาจสิ สะดุดในเด้อพี่น้องคะ ตอนนี้กำลัง เดินไปเรื่อยๆ ขึ้นเนินขึ้นหม้อพี่น้องคะพุ่นละ รีบรีรีบรี เนาะ หนาวมือ เออเอาเอาเข่าออกพี่น้องคะเพราะว่าถุงมือ เออมันต้อง เออ ปิดกล้องเปิดกล้อง <laughs> อันถ่ายคลิป ไปฝากพี่น้องแล้ว เนาะ มาถ่ายคลิปหิมะ ย่างหิมะไปเบิ่งขอน นี่ได้ย่างลงหม้อพี่น้องต้องย่างระวังเด้อ เอา โอ้ยหนาว เย็นเย็นย่างพูนล่ะขึ้นไปพูนแล้วก็ลงเนินไปพูนเออ ก็บ่ฮู้แฟนสิโทรมาตอนใดเนาะ ย่างไปก่อน มีผู้ใดเข้ามาไป เอฟ ซี เอฟ ซี ทั่วโลกมาดู เอ่อเห็ดน้ำแข็ง เห็ดน้ำแข็งบ่ล่ะ นี่ มันเห็ดอีหยัง เป็นชั้นเป็นเหลือบอยู่นี่ เอ้าแต่ว่าหม่องนี้คลื่นบ่ค่อยดี อยู่ในป่า อุ้ยเย็นเริ่มเย็นเท่าแล้วเด้อพี่น้องคะบูทใส่บูทอย่างหนามาถุงเท้าก็อย่างหนาเลยแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็ หนาวอยู่ เอาแถวนี้ มีคอนเห็ด นางรมอยู่เด้ แต่ ตอนนี้มันเห็นแต่หิมะคลุมมันเนาะ โอ้หนาวหนาว เอาย่างไปเรื่อยๆอัน อันพูดละเนินพูดละมันสิสอดเนาะ อืม Hello everyone, welcome to Denmark. Welcome uh winter time. <laughs> เออ ไปเรื่อยๆจักสิ เน็ตสะดุดบ่สะดุดก็บ่ฮู้เนาะบ่มี เอฟ ซี คอมเมนต์ไหม เนาะ ยังไม่มีใครคอมเมนต์เข้ามาเลย เนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องคะฝากกดไลค์กดเลิฟสงสารคนแก่กำลังย่างอยู่ในดงในป่าพี่น้องคะโอ้โหยย่างอยู่ในดงในป่าผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งป่าป่าเขาเนาะค่ะป่าหิมะพุ่นละย่างอลอดอลอดมาจากพุ่นละพี่น้องโอ้ยหม่องใดน้อเคยเก็บเห็ดนางรมอืมขอนไม้ก็หลาย แต่ว่ามันสะสมด้วยหิมะน้ำแข็งก็เลยบ่เห็นดอกเห็ดพี่น้อง คนบ้าอยู่ผู้เดียว <laughs> ไผน้อนี่น้อเออ <laughs> โอ้ thank you so very much เอ่อ <laughs> Oh my God. Oh, happy, happy, happy. Thank you for coming. Thank you everyone around the world. It's very cold. หนาวหนาวค่ะพี่น้องคะเอ่อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจมาเบิ่งป่าหิมะค่ะ ว้าว <laughs> sixty-seven six seven six seven eight. <laughs> Oh my God. Look around. โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือประเทศ Denmark อันนี้ก็คือหิมะเด้อนี่ อันนี้ฮอยหยังฮอยฮอยหยังเนาะนี่เนาะนี่ค่ะ พี่น้องคะ โอ้ นี่ เบิ่งว้าย นี่ น้ำแข็ง ผู้ใดบ่เคยเห็นหิมะก็เบิ่ง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ ว้ายหนาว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 มาเล่นหิมะเนาะ มาปั่นเนาะ โอ้ย พาลูกพาหลานมาเดินเล่นดงหิมะ โอ้ขึ้นเนินขึ้นเนินเอาสิไปทางคุณหรือไปทางพี่กันไปหันย่านมื่นไปนี่แหล้วเนาะหนาวเหรออุ้ยแข็ง แข็งแล้ว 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 อันสิกลับหน้ากล้องก็ต้องถอดถุงมือเด้อะ Salam Pulsa. <laughs> Thank you so very much. โอ้ อันนั้นมันคืออะไร มันคือเห็ดบ่เออเห็ดยังไงอะคิดว่าเป็นดอกเห็ดบ่ล่ะ เห็ดหูหนู เห็ดนางรมเห็ดนางฟ้า เออ เห็ดเข็มเงิน เห็ดเข็มทอง ก็ว่ากันไปพี่น้อง อุ้ย หนาว <laughs> เมื่อย หนาวขึ้นเนินค่ะ ขึ้นเนินเดี๋ยวสิกลับหน้ากล้อง สิกลับหน้ากล้อง กลับหน้ากล้องก็ต้องถอดถุงมือ <laughs> ถอดถุงมือ ขอบคุณค่ะ Thank you so much everyone โอ้ยหนาวหนาวหนาว <laughs> มาบ้าอยู่ในดงหิมะอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเออแต่ว่ามันความสุขนะความสุขอืมได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ มันสุดยอด สุดยอดจริง ๆ นะคะโอ้อืมบ้าไม่บ้าก็บ้ารักหิมะ บ้าความเย็น มันสดชื่นแจ่มใสป๊าดจิโตพี่น้องมาบ้าอยู่ผู้เดียวก็เป็นเนาะ <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลก ขอบคุณ เอฟ ซี around the world Thank you so very much เอ่อ Thank you everyone around the world เออฝากกดไลค์กดแชร์ กดอีโปให้นำแน่ กด love love กด love love เด้อเออเออ so much love so much like อ่ะหมองนี้มันมี เดี๋ยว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 อันเนื้อนั่นแม่จิกล้าไปว่อนพี่น้อง เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้พี่น้องเบิ่งโอ้อืมนี่ นี่เห็นบ่คะต้องเอาถอดนิ้วโป้ออก อันค้อนพูดไหมเอ่อค้อนบินอันเฮ็ดนางลม แต่ว่าไอ้เราย่านลมย่านมื่นเนาะค่ะพูดละอยู่ในดงพูดละเฮ้ยสิขึ้นไปเบิ่งบ่บ่ไปหรอกเนาะเฮามาเฮามาย่างออกกำลังกายชมหิมะกันเนาะ ชมหิมะ เห็นบ่มีฮอยคนย่างอยู่กับปั่นจักรยานเนาะโอ้เก่งเติบเด้อนี่ปั่นจักรยานเนาะเป็นห้อยห้อยนี่เนาะอือก็ฮอยคนมาย่างออกกำลังกายอยู่เด้เนาะบ่แม่นบ้าผู้เดียวเด้อมันย่างนี่มีคนย่างอยู่เนาะอืมมีคนมาย่างออกกำลังกายอยู่อืมขอน โอ้คือบ่พ้อเห็ด เข็มเงินเข็มทองเอออืมขอนเห็ดนางรมไปกับ แต่ว่ามันฮอยคนหรือฮอยสัตว์นี่พี่น้องย่างก็สิมีคนมาหากันเด้เนาะเขามาหาเห็ดอยู่เด้พี่น้อง เนี่ยเอ๊ะเห็นบ่นี่ฮอยย่างนี่เขาย่างเลาะเพราะว่าเขาหูเนาะโอ้บ่แม่นแต่เดี๋ยวเด้นี่บ้าหาหามาจอบเห็ดนางรมเนาะหน้าหนาว <laughs> เออขอนนี่ก็เคยได้นี่นะขอนนี่ก็เคยได้ค่ะอือแต่ว่าก็บ่เข้าไปเด้อมาออกกำลังกาย